อึดเกินซูปเปอร์บอลเผยเหตุปิดเกมน็อกเอาท์มาซาอากิไม่ได้ซูปเปอร์บอลซูปเปอร์บอลเทรนนิ่งแคมป์แชมป์โลกวันคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท145-155ปอยอมรับในหัวใจนักสู้ของมาซาอากิโนอิริยอดคู่ชกชาวญี่ปุ่นที่แสดงความอึดถึกทนยืนรับอาวุธของตนไม่มีถอยจึงทำให้ตนไม่สามารถปิดเกมได้ตามแผนที่วางไว้ในศึกใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์วัน173เมื่อวันอาทิตย์ที่16พยอย่อ ที่ผ่านมาณสนามอาริอาเกะอารินากรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นแม้ซูเปอร์บอนจะโชว์ฟอร์มเหนือชั้นไล่ต้อนเอาชนะมาซาอากิด้วยคะแนนเอกฉันพร้อมรบเข็มขัดวันคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทมาครองแต่เพียงผู้เดียวได้อย่างยิ่งใหญ่แต่หลังจบเกมซูเปอร์บอนยอมรับตามตรงว่ายังมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นคือการที่เกมไฟนนี้ต้องจบลงด้วยผลคะแนน สำหรับเกมในไฟน์นี้ถือว่าเป็นไปตามแผนเกือบทุกอย่างมีเพียงอย่างเดียวที่พลาดคือผมไม่สามารถเอาชนะน็อกได้ส่วนเรื่องความแข็งแกร่งของมาซาอากิผมไม่แปลกใจเลยครับเขาเก่งและใจสู้มากจริงๆแม้จะโดนอาวุธของผมหลายครั้งแต่เขายังไม่ถอยแถมเป็นฝ่ายเดินเข้าหาผมอยู่ตลอดผมสนุกมากที่ได้ชกกับมาซาอากิและรู้สึกขอบคุณแฟนกีฬาชาวญี่ปุ่นทุกคนที่คอยส่งเสียงเชียร์ทั้งผมและเขาขอบคุณจากใจจริงครับสำหรับเป้าหมายต่อไปของซูเปอร์บอน นั้นนอกจากการรักษาแชมป์คิกบ็อกซิ่งให้ยาวนานที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วเขายังพร้อมหวนคืนสู่กติกาวยไทยอีกครั้งเพื่อตามล่าเข็มขัดแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นเดียวกันจากคู่ปรับเก่าตะวันฉายและสารฝันขึ้นแท่นเป็นแชมป์โลกวัน2กติกาให้ได้ตอนนี้ผมอายุ35ปีแล้วแต่ยังอยากชกต่อไปอีก5 1 0ปีแน่นอนว่าผมไม่ทิ้งมวยไทยและจะกลับไปชกอีกแน่นอนเพราะผมอยากคว้าแชมป์โลกวันมวยไทยมาครองให้ได้ แต่ผมขอจัดการทุกคนในกติกาคิกบ็อกซิ่งก่อนไม่ว่ารายการจะส่งใครมาชิงเข็มขัดผมพร้อมเสมอผมจะปรับทุกคนในรุ่นนี้แล้วผมจะกลับไปไล่ล่าเข็มขัดมวยไทยต่อครับติดตามข่าวสารอัปเดตของวันได้ที่ Facebook วันแชมเปี้ยนชิพ Thailand เว็บไซต์วันนิฟ i ์คอมอินสตาแกรมโอเอนอีแชมทีชและทิก t o กโอเอนอีแชมทีเอช